บทที่ ห้า เครื่องมือวัดและวางแผน เมื่อสร้างบ้านต้นไม้ด้วยไม้ไผ่ โดยไม่ใช้ไฟฟ้าการวัดและวางแผนที่แม่นยำเป็นสิ่งสำคัญมาก นี่คือเครื่องมือและวิธีการวัดแบบธรรมชาติหรือแบบดั้งเดิมที่คุณสามารถใช้ได้ หนึ่ง เครื่องมือวัดแบบดั้งเดิม หนึ่ง ไม้เมตรแบบมือทำ ไม้เก้ดู วัสดุ ไม้ไผ่หรือไม้ตรงยาวประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรวิธีใช้ ทำเครื่องหมายหน่วย เช่น หนึ่ง นิ้ว หนึ่ง ฟุต บนไม้โดยใช้มีดกรีดหรือสีธรรมชาติใช้เทียบขนาดกับโครงสร้าง สอง เชือกหรือหวายเบี้ยวจีวิธีใช้ ผูกเชือกเป็นความยาวที่ต้องการ เช่นความสูงเสา แล้วใช้เป็นตัววัดซ้ำทำเครื่องหมายจุดสำคัญด้วยปมหรือสีธรรมชาติ สาม ระดับน้ำแบบโบราณ Water Level วัสดุ ท่อไม้ไผ่เล็กๆน้ำวิธีใช้ ใส่น้ำลงในท่อไม้ไผ่แล้วยกทั้งสองข้างให้ระดับน้ำตรงกัน เพื่อตรวจสอบความเรียบ เหมือนหลักการของท่อระดับน้ำสมัยใหม่ สี่ ดินสอหรือชอล์กธรรมชาติวัสดุ ถ่านไม้หรือหินชนวน สำหรับขีดเบี้ยวจี้บนไม้ไผ่ สอง วิธีการวางแผน หนึ่ง การวัดพื้นที่ด้วยร่างกายหน่วยวัดแบบโบราณ ใช้ส่วนร่างกายเป็นมาตรฐานเช่นช่วงแขน วา สอง เมตร ฝ่ามือ คืบ ยี่สิบห้า เซนติเมตร นิ้วมือ นิ้ว สองจุดห้า เซนติเมตร สอง การสร้างมุมฉากด้วยกฎ สาม สี่ ห้า วัสดุ เชือกไม้ไผ่วิธีใช้ ผูกเชือกเป็นรูปสามเหลี่ยมที่มีด้านสามหน่วย สี่หน่วย และห้าหน่วย เช่น สาม เมตร สี่ เมตร ห้า เมตร มุมระหว่างด้านสามและสี่จะเป็นมุมฉากพอดีใช้สำหรับวางฐานบ้านให้ตรง สาม การวัดความสูงต้นไม้วิธีใช้ หนึ่ง ยืนห่างจากต้นไม้ในระยะที่รู้ค่า เช่น สิบเก้า สอง ใช้ไม้ไผ่ตรงวัดมุมจากตาคุณถึงยอดต้นไม้ ประมาณ สี่สิบห้า องศา สาม ความสูงต้นไม้ระยะห่างจากคุณถึงต้นไม้ สาม เคล็ดลับเพิ่มเติมใช้เงาแดด วัดความยาวเงาของวัตถุที่รู้ขนาด เช่นไม้ไผ่ หนึ่ง เมตร เพื่อคำนวณความสูงสิ่งก่อสร้างทดสอบความสมดุล แขวนก้อนหินเล็กๆด้วยเชือกเป็นลูกดิ่งเพื่อตรวจสอบความตั้งตรงของเสา สรุปแม้ไม่มีเครื่องมือไฟฟ้าคุณก็สามารถวัดและวางแผนได้อย่างแม่นยำด้วย ไม้ไผ่ เชือก น้ำ และหลักการเรขาคณิตง่ายๆวิธีเหล่านี้ไม่เพียงแต่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม แต่ยังสืบสานภูมิปัญญาช่างโบราณอีกด้วย หากต้องการความแม่นยำสูงอาจใช้ตลับเมตรแบบมือหมุน แบบไม่ใช้ไฟฟ้า เป็นตัวช่วยเสริมก็ได้ ลบ ห้าจุดหนึ่ง ตลับเมตร หรือไม้บรรทัดวัดระยะ ตลับเมตร versus ไม้บรรทัดวิธีวัดระยะแบบไม่ใช้ไฟฟ้าเมื่อสร้างบ้านต้นไม้ด้วยไม้ไผ่โดยไม่พึ่งไฟฟ้า ตลับเมตร และไม้บรรทัด เป็นเครื่องมือวัดพื้นฐานที่สำคัญ แต่ละแบบมีวิธีใช้ต่างกันดังนี้ หนึ่ง ตลับเมตร Measuring Tape ลักษณะเป็นแถบโลหะหรือผ้ายืดได้ม้วนอยู่ในกล่องพลาสติก โลหะมีสเกลหน่วยเป็นเซนติเมตร นิ้วแบบไม่ใช้ไฟฟ้า ตลับเมตรแบบมือหมุน ไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ วิธีใช้ หนึ่ง ดึงแถบวัดออกมาให้ยาวพอดีกับสิ่งที่ต้องการวัด สอง ดันปุ่มล็อกเพื่อตรึงความยาว ถ้ามี สาม อ่านค่าที่สเกลเช่น สามเมตรห้าสิบเซนติเมตร สี่ กดปุ่มม้วนกลับหรือม้วนด้วยมือ จุดเด่นวัดระยะยาวได้ ทั่วไป สามถึงสิบ เมตร ยืดหดสะดวกใช้ในพื้นที่จำกัด ตัวอย่างการใช้ในงานไม้ไผ่วัดความยาวเสาไม้ไผ่ตรวจสอบระยะห่างระหว่างโครงสร้าง สอง ไม้บรรทัด ruler straight ลักษณะแผ่นแข็งทำจากไม้ โลหะ หรือพลาสติกความยาวสั้น ทั่วไป สามสิบ เซนติเมตร ถึง หนึ่ง เมตร มีสเกลละเอียดสำหรับวัดระยะเล็กๆ วิธีใช้ หนึ่ง ประกบไม้บรรทัดกับชิ้นงานที่ต้องการวัด สอง อ่านค่าที่ขีดเบี้ยว G เช่น ห้าสิบ เซนติเมตร สาม ใช้ด้านตรงวาดเส้นหรือตรวจสอบความเรียบ จุดเด่นแม่นยำสำหรับงานไซจี เช่นการตัดไม้ไผ่ให้ได้มุมฉาก ใช้เป็นแนวสำหรับขีดเส้นหรือตัด ตัวอย่างการใช้ในงานไม้ไผ่วัดความกว้างของไม้ไผ่ผ่าครึ่งตัดไม้ไผ่ให้ได้ขนาดเท่ากัน สาม วิธีเลือกใช้ให้เหมาะสมเครื่องมือเหมาะสำหรับข้อจำกัดตลับเมตรวัดระยะยาว เช่นฐานราก ความสูงเสา วัดระยะสั้นๆอาจไม่ละเอียดพอไม้บรรทัดวัดระยะสั้นหรือวาดแนว เช่นตัดไม้ไผ่ วัดได้ไม่เกินความยาวไม้บรรทัด สี่ เทคนิคเพิ่มเติมสำหรับงานไม้ไผ่ใช้ตลับเมตรร่วมกับดินสอไม้ ทำเครื่องหมายจุดที่ต้องตัดหรือเจาะไม้บรรทัดลูกดิ่ง ตรวจสอบความตั้งตรงของเสาวัดซ้ำสองครั้งเพื่อความแม่นยำ เพราะไม้ไผ่บางครั้งมีความโค้ง หากไม่มีตลับเมตรสมัยใหม่อาจใช้เชือกเบี้ยวจีระยะแล้วนำมาเทียบกับไม้บรรทัดแทนก็ได้ ทั้งสองเครื่องมือนี้จำเป็นสำหรับการสร้างบ้านต้นไม้ให้มั่นคง โดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าเลย ลบ ห้าจุดสอง ระดับน้ำ Spirit Level ตรวจสอบความเรียบและแนว ระดับน้ำ Spirit Level ตรวจสอบความเรียบและแนวอย่างไร ระดับน้ำหรือระดับฟองอากาศ เป็นเครื่องมือพื้นฐานที่ใช้ตรวจสอบ ความเรียบ ระดับแนวนอน และความดิ่ง ระดับแนวตั้ง ของโครงสร้างโดยไม่ต้องใช้ไฟฟ้าเหมาะสำหรับงานก่อสร้างแบบดั้งเดิม เช่นการสร้างบ้านต้นไม้จากไม้ไผ่ หนึ่ง ระดับน้ำคืออะไร เป็นเครื่องมือรูปทรงสี่เหลี่ยมยาว มักทำจากไม้ อลูมิเนียม หรือพลาสติก ด้านในมีหลอดแก้วบรรจุของเหลว ส่วนใหญ่เป็นแอลกอฮอล์ป้องกันการแข็งตัว และฟองอากาศเมื่อวางระดับน้ำบนพื้นผิว ฟองอากาศอยู่ตรงกลางพื้นผิวเรียบหรือดิ่งพอดี ฟองอากาศเบี่ยงซ้าย ขวาพื้นผิวเอียง สอง ส่วนประกอบของระดับน้ำส่วนประกอบหน้าที่หลอดระดับแนวนอนตรวจสอบความเรียบ เช่นพื้นบ้านต้นไม้ คานไม้ไผ่ หลอดระดับแนวตั้งตรวจสอบความดิ่ง เช่นเสาบ้านต้นไม้ ผนัง ฐานเครื่องมือต้องแนบสนิทกับพื้นผิวที่วัด หากบิดเบี้ยวจะทำให้วัดผิดพลาด สาม วิธีใช้ระดับน้ำตรวจสอบงานไม้ไผ่ หนึ่ง ตรวจสอบความเรียบ แนวนอน ตัวอย่าง ตรวจสอบพื้นบ้านต้นไม้หรือคานไม้ไผ่ขั้นตอน หนึ่ง วางระดับน้ำบนพื้นผิวที่ต้องการวัด สอง สังเกตฟองอากาศในหลอดแนวนอน ฟองอยู่ระหว่างเส้นเบี้ยวจี้พื้นผิวเรียบฟองเอียงไปด้านใดพื้นผิวด้านนั้นต่ำกว่า สอง ตรวจสอบความดิ่ง แนวตั้ง ตัวอย่าง ตรวจสอบเสาไม้ไผ่ที่ปักลงดินขั้นตอน หนึ่ง ประกบระดับน้ำกับด้านข้างของเสา สอง สังเกตฟองอากาศในหลอดแนวตั้ง ฟองอยู่ตรงกลางเสาตั้งฉากฟองเอียงเสาเอน สี่ ข้อควรระวังตรวจสอบความแม่นยำของระดับน้ำก่อนใช้ โดย วางระดับบนพื้นผิวที่รู้ว่าเรียบ แล้วสังเกตฟองอากาศ ถ้าฟองไม่อยู่กลางเส้นแสดงว่าเครื่องมือผิดพลาดหลีกเลี่ยงการกระแทกเพราะอาจทำให้หลอดแก้วเคลื่อนหรือแตกใช้ร่วมกับไม้บรรทัดหรือตลับเมตร เพื่อวัดระยะควบคู่ ห้า วิธีทำระดับน้ำแบบง่าย หากไม่มีเครื่องมือสำเร็จรูป คุณสามารถประดิษฐ์ระดับน้ำชั่วคราวได้ด้วยวัสดุธรรมชาติ วัสดุท่อไม้ไผ่เล็กๆน้ำฟองน้ำหรือแผ่นไม้สำหรับฐาน วิธีทำหนึ่ง เจาะท่อไม้ไผ่ให้โปร่งใส่น้ำลงไปครึ่งหนึ่งสอง ปิดปลายท่อทั้งสองด้าน ใช้ขี้ผึ้งหรือยางธรรมชาติ สาม วางท่อบนแผ่นไม้เรียบระดับน้ำจะแสดงความเอียงโดยดูจากผิวน้ำ หก การประยุกต์ใช้ในงานไม้ไผ่ตรวจสอบฐานราก ให้ฐานบ้านต้นไม้ไม่เอียงวัดแนวเสา ป้องกันบ้านเบี้ยวตรวจสอบหลังคา บิดเมี่ยนหลังคาลาดเอียงเกินไป สรุประดับน้ำเป็นเครื่องมือจำเป็นสำหรับการสร้างบ้านต้นไม้ให้มั่นคงและสมดุลโดยไม่ต้องพึ่งไฟฟ้าแม้ไม่มีเครื่องมือสมัยใหม่ก็สามารถประดิษฐ์ระดับน้ำแบบชั่วคราวจากไม้ไผ่และน้ำได้ หากต้องการความแม่นยำสูงแนะนำให้ใช้ระดับน้ำแบบหลอดแก้วคุณภาพดีและตรวจสอบฟองอากาศทุกครั้งก่อนใช้งาน ลบ ห้าจุดสาม ดินสอหรือชอไอคอทำเครื่องหมาย ดินสอหรือชอล์กใช้ทำเครื่องหมายในงานไม้ไผ่อย่างไร เมื่อสร้างบ้านต้นไม้ด้วยไม้ไผ่โดยไม่ใช้ไฟฟ้าการทำเครื่องหมายที่ชัดเจนบนไม้ไผ่เป็นขั้นตอนสำคัญเพื่อความแม่นยำในการตัด เจาะหรือประกอบชิ้นส่วน หนึ่ง เครื่องมือทำเครื่องหมายที่แนะนำ หนึ่ง ดินสอไม้ หรือดินสอช่าง เหมาะสำหรับขีดเส้นละเอียดไม่ทำลายเนื้อไม้ประเภทที่นิยม ดินสอสีเข้ม เช่น สอง บี เพื่อเห็นชัดบนผิวไม้ไผ่ดินสอช่างหัวแบน ไม่กลิ้งตกเวลาทำงาน สอง ชอล์กช่าง หรือชอล์กธรรมชาติ เหมาะสำหรับทำเครื่องหมายชั่วคราวที่ลบง่ายประเภท ชอล์กสีขาว สีสด เห็นชัดบนไม้ไผ่สีเขียวหรือน้ำตาล ชอล์กจากหินชนวน แบบดั้งเดิม สาม ทางเลือกอื่น หากไม่มีดินสอ ชอล์ก มีดขีดเส้น ใช้ปลายมีดกรีดเป็นรอยเบาๆบนไม้ไผ่ถ่านไม้ ใช้เศษถ่านจากไฟแคมป์ขีดเส้น แต่เลอะง่าย สอง วิธีใช้ดินสอ ชอล์กทำเครื่องหมาย ขั้นตอนการขีดเส้นพื้นฐานหนึ่ง วัดระยะด้วยตลับเมตรหรือไม้บรรทัดแล้วทำจุดเบี้ยวจีเล็กๆสอง ขีดเส้นโดยใช้ไม้บรรทัดหรือระดับน้ำเป็นแนวตรงสาม เขียนข้อความ เช่น ตัดตรงนี้ เจาะรู ตัวอย่างการใช้งานในงานไม้ไผ่เบี้ยวจีจุดตัด ทำเครื่องหมายก่อนใช้เลื่อยมือตัดเบี้ยวจีจุดเจาะ กำหนดตำแหน่งรูก่อนใช้สว่านมือเขียนหมายเลขชิ้นส่วน เพื่อไม่ให้สับสนเวลาประกอบ สาม เทคนิคเพิ่มเติมใช้สีธรรมชาติ หากต้องการเครื่องหมายทนนานอาจใช้สีจากดินแดงหรือน้ำมันพืชผสมผงถ่านเครื่องหมายแบบไม่ถาวร ใช้ชอล์กแล้วลบออกด้วยผ้าแห้งหลังงานเสร็จบีบเมียนเครื่องหมายลึกเกินไป ถ้าใช้มีดขีดเส้นอย่ากดแรงจนไม้ไผ่เป็นรอยลึก สี่ ข้อควรระวังอย่าใช้ปากกาหมึกซึมหรือสเปรย์สี อาจดูดซึมเข้าเนื้อไม้และทำลายธรรมชาติของไม้ไผ่ตรวจสอบเครื่องหมายก่อนตัด เจาะ ดูให้แน่ใจว่าไม่คลาดเคลื่อน สรุปดินสอและชอล์กเป็นเครื่องมือทำเครื่องหมายที่ง่ายที่สุดและจำเป็นที่สุดในงานไม้ไผ่แบบไม่ใช้ไฟฟ้าเลือกใช้ตามความเหมาะสมของงานและระวังไม่ให้เครื่องหมายส่งผลต่อความสวยงามของชิ้นงานสำเร็จรูป หากไม่มีดินสอหรือชอล์กสามารถประยุกต์ใช้มีดขีดเส้นหรือวัสดุธรรมชาติแทนได้เช่นกัน